วันอีดิลอัฎฮา เมื่อมีผู้เห็นดวงจันทร์และมีประกาศจากสำนักจุฬาราชมนตรีกำหนดวันอีดิลอัฎฮาอย่างเป็นทางการ มุสลิมีนและมุสลิมะห์ที่ได้รับฟังประกาศดังกล่าวต่างก็ยินดี วันที่สิบของเดือนซุลฮิจญะห์ ซึ่งเป็นวันที่ถัดจากวันอรอฟะห์หนึ่งวัน และเป็นวันส่งท้ายของสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ วันแห่งการเฉลิมฉลองการเชือดสัตว์เพื่อพลีทาน ทางศาสนาตามที่ท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประกาศไว้ ซึ่งมีอยู่สองวันด้วยกันคือ วันอีดิลฟิตรีและวันอีดิลอัฎฮานั่นเอง แล้วถ้าหากถึงวันอีดิลอัฎฮา เราทุกคนจะต้องเตรียมตัวอย่างไรกันบ้าง ข้อที่หนึ่ง อาบน้ำสุนัตวันอีด มีสุนัตให้อาบน้ำในวันอีดทุกคน ทั้งผู้ที่ประสงค์จะไปละหมาดหรือไม่ไปก็ตาม ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ หญิงหรือชาย มีกำหนดเวลาตั้งแต่เที่ยงคืนของวันอีด จนกระทั่งตะวันตก ในวันอีดเวลาที่ดียิ่งนั้น ให้อาบน้ำหลังจากแสงอรุณขึ้นแล้ว โดยให้เนียดว่า ข้าพเจ้าอาบน้ำวันตรุษอีดิลอัฎฮา ซึ่งเป็นสุนัตลิลลาฮิตะอาลา ข้อที่สอง ใส่เสื้อผ้าสวยงามในวันอีด เมื่อวันอีดมาถึง การเลือกเสื้อผ้าที่สวยที่สุดมาสวมใส่ เพื่อออกไปพบกับสังคมและเครือญาติ หรือถ้าหากไม่มีเสื้อผ้าใหม่ๆ ก็ให้เลือกเสื้อผ้าที่ดีที่สุดที่เรามีอยู่ เพื่อแสดงให้เห็นว่าการที่เราแต่งตัวดีกว่าวันอื่นนั้น เป็นเพราะเราให้ความสำคัญกับวันนี้ซึ่งเป็นวันอีดนั่นเอง สาม ให้กล่าวตักบีร เป็นสุนนะห์ของท่านนบีที่ให้กล่าวตักบีรในอีดทั้งสอง กล่าวตั้งแต่ออกจากบ้านในวันอีดจนกระทั่งถึงหมู่ซ่อนละ ให้ตักบีรตลอดเวลาทั้งเสียงดังและเสียงเบา และตักบีรจะหยุดลงเมื่อเริ่มละหมาดอีด ตักบีรแล้วให้รำลึกถึงความหมายด้วยว่า อัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าหลงไปกับสิ่งต่างๆในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวสวยงาม การเชิดกุรบาน ซึ่งเรากระทำด้วยความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ และอัลลอฮ์ทรงเป็นผู้บัญชา ข้อที่สี่ การละหมาดวันอีดเป็นบทบัญญัติและเอกลักษณ์อย่างหนึ่งในศาสนาอิสลาม คือการร่วมละหมาดอีดที่มัสยิด ให้ทุกคนทั้งชาย หญิง และเด็ก มาร่วมละหมาด เริ่มเข้าเวลานับตั้งแต่ดวงตะวันขึ้น และมีการส่งเสริมให้รีบละหมาดอีดิลอัฎฮา หลังการละหมาดเสร็จสิ้น ก็ให้รีบทำการเชือดกุรบานทันที ข้อที่ห้า การเชือดกุรบาน เป็นการรำลึกถึงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของศาสนา จุดกำเนิดศาสนายังเป็นซุนนะห์ที่สืบต่อกันมา และรำลึกถึงนบีอิบรอฮีม โดยผ่านการเชือดกุรบานนี้ และทำทานในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงกำหนด เริ่มเชือดกุรบานได้ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นของเช้าวันอีดิลอัฎฮา ที่เริ่มจากหลังจากการละหมาดอีดเสร็จ และแจกจ่ายเนื้อกุรบาน ต้องเสร็จเวลาก่อนสี่โมงเย็น เพื่อนำไปให้แก่เจ้าของสวน แจกจ่ายให้กัน และญาติพี่น้อง คนยากจนหรือคนขัดสน สิ่งนี้คือสิ่งที่อิสลามให้เราทำการแจกจ่าย และไม่อนุญาตให้ตีราคาค่าของเนื้อกุรบาน ในการแจกจ่ายนั้นๆ และนี่ก็คือข้อเตรียมตัวง่ายๆในวันอีดิลอัฎฮานะครับ สุดท้ายแล้วในวันอีดิลอัฎฮาที่ใกล้จะมาถึงนี้ ทาง Berita Muslim ก็ขอกล่าวคำว่าเซลมัตฮาลีลายอทุกคนนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Berita Muslim ทั้งในช่องทาง YouTube และ Facebook ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดี